ดินไปถ่าย
3 นาที
บอตสวานา
บอตสวานา
ภูฏาน
ภูฏานอุ้ยลมหนาว
เนเธอร์แลนด์
โอ้ยลมหนาวลมหนาว
ซิมบับเว
อืม
ไนเจอร์ ดวงเล็กนิดนึง
อืม
เวเนซุเอลา จีบูตี เซาโตเมและปรินซิเป หมู่เกาะมาแชล เซเนกัล เปรู ศรีลังกา เอาขึ้นเหมือนเดิม ฟินแลนด์แม่มน
อืม
มองโกเลีย
อืม
เบลารุสหรือเบโลรัสเซีย
อืม
บาเบโดส บาฮามาสมีอะไรนะ
มีมดแดง <laughs> ปล่อยเดี๋ยวมันก็ไปทำรังสร้างรัง
ยังอยู่ที่เดิมบ้าน
มันจะสร้างรังไงรังมดแดงรังมดแดงมันทำไข่ให้เรากินไป
อันนี้แอนดอร์ แม่ประเทศแอนดอร่า
เอออันดอร่า
อียิปต์
อืม
บังกลาเทศ ลิกเตนสไตน์ โปอินโดนีเซีย
อืม
เอกวาดอร์ ลัตเวีย มาลดีฟ คอสตาริกา เป็นยังไงแม่มน
อืม
ไม่มีตา หนูจำได้ว่าหนูเห็นมันขาดแบบนี้ อุรุกวัยแม่มน วัดปลายมันขาดนิดนึง
อืม
กินีแม่มน สเปน มันห่างนิดนึง แล้วก็ธงสหภาพยุโรป
อืม
ธงซูรินาม ขาดแล้วตรงนี้
อืม
จริงๆมีที่สวนอีกนะ พ่อวีหายไปไหนไม่รู้แม่
ต้องอยู่ในสวน
ประเทศ สาธารณรัฐโดมินิกัน ประเทศตองกา ชาร์ตหรือโรมาเนีย น่าจะเป็นโรม ถ้าสี อันนี้น่าจะเป็นโรมาเป็นชาร์ตทุกคนเพราะชาร์ตสีมันเข้ม จอร์เจียแม่มน
อืม
มาดากัสการ์ คามาโรส สาธารณรัฐ แอฟริกากลาง เซนต์คิตแอนด์เนวิส แองโกลา เป็นยังไงแม่มนตรงนี้
ขาดตรงปลาย อ่า
ทุกคนมีหลายประเทศมากที่เป็นแบบนี้
อืม
เวียดนามแม่มนเคยเห็นการขาดเวียดนามไหมหรือว่าเคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่
โตโก โตโก้ก็ได้ แกมเบียแม่มน
อืม
ธงแกมเบียที่พี่ฟิวซื้อมาไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เพราะมันเหมือนธงชาติไทยเลย
อืม
เนี่ย ตอนที่พี่ฟิวซื้อมาสีขาวเหลือน้อยมากอะ
ครับ
กรีซแม่มนกรีซ ชิลีแม่มน คีร์กิสถาน โอ้ยแม่ดูลมเลย
หนาวลมหนาวแม่หนาว
โบลิเวีย ยังไม่เคยเห็น
ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
เป็นตาแบบนี้ นอร์เวย์ นอร์เวย์ แม่มนนอร์เวย์
อืม
บอสเนียและเฮอร์โซวีนา ดูแม่ก็ดูสิทุกคนดู
อืม
บอสเนียและเฮอร์โซวีนา
เอาไปก่อนนะ
ประเทศ ฮะ